ฟังผมนะ ถ้าคุณจะบ่นเรื่องชีวิตแล้วก็ เอางี้ ถ้าคุณมีความสุขดี แม้ว่าจะมีหนี้สินจากค่าเล่าเรียน หรือว่าคุณจำเป็นจะต้องไปจำนองอะไรสักอย่าง แล้วมันทำให้คุณต้องทำงานสองงานเพื่อหาเงิน แต่คุณยังมีความสุข นั่นดี นั่นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือมีคนจำนวนมากมายเหลือเกินที่เอาแต่นั่งบ่น แล้วก็เอาแต่หาข้อแก้ตัว ถ้าคุณได้ฟังตัวเองบ่น คุณก็ได้สำรวจตัวเองแล้วล่ะ เมื่อคุณได้สำรวจตัวเอง คุณจะไม่เอาแต่ดูซีรีส์ ไม่เตะบอลทั้งวัน ไม่มัวแต่จะจองตั๋วคอนเสิร์ต คุณจะตั้งใจทำงาน รู้หรือเปล่าความสุขที่แท้จริงของคนเราไม่ได้แสดงอยู่บน Snapchat Instagram หรือ Facebook แต่มันมีคนเป็นพันๆตอนนี้ที่กำลังทำเงิน ที่กำลังสร้างผู้ติดตามทางโซเชียล ที่กำลังค้าขายหาอะไรสักอย่างอยู่ผ่านอินเทอร์เน็ต คนพวกนั้นไม่ได้ทำตัวเป็นแค่หนุ่มสาว หน้าตาดี แล้วโพสต์ชีวิตดีๆไปวันๆ พวกเขาทำรายได้ปีละหลายแสน หรือบางคนเนี่ยที่คุณอาจจะเจอในออฟฟิศเขาอาจจะเป็นคนคุยสนุก แต่หลังเลิกงานคุณอาจจะไม่รู้ พวกเขาบางคนทำวิดีโอลง YouTube และสามารถทำรายได้ได้เป็นล้านต่อปี ที่พูดมาในเรื่องจริงนะ ผมนี่ของขึ้นเลย เวลาได้ยินใครเอาแต่บ่นแล้วไม่ทำอะไร เพราะโอกาสเยอะแยะมากที่คนยุคเรามี แต่คนรุ่นปู่รุ่นย่าเราไม่มี โลกที่เราอยู่ตอนนี้มัน 24/7 มันตื่นอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีข้อจำกัดเรื่องกลางวันกลางคืนอีกแล้ว คุณทำเงินจากที่ไหนก็ได้ คุณจะทำตอนเลิกงานก็ได้ ฟังนะ ตอนที่คุณไม่มีเงิน สิ่งหนึ่งที่คุณยังมีคือเวลา ผมโคตรมั่นใจเลย ไม่ว่าคุณจะบ่นหรือทำอะไรแล้วก็ คุณก็เสียเวลา สู้เอาเวลาไปแลกตังค์ดีกว่า อย่างเช่นพวกเปิดท้ายขายของ พวกแบกดินของมือสองนี่ ถ้าคุณรู้วิธีมันทำเงินได้ไม่น้อยเลยนะ คุณแค่ต้องคว้ามันมา แล้วไปขายให้คนที่ต้องการ โหพระเจ้า มันมีวิธีเยอะแยะมากมาย ขึ้นกับว่าคุณจะเอายังไง